ช่วงนี้นะคะรายการของเราค่ะได้รับเกียรติไปอย่างสูงกับผู้ชายคนนี้ที่มีฉายาสุภาพบุรุษที่สุดในโลกจะเป็นใครไม่ได้ฮีโร่ของเรานะคะพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์สวัสดีค่
เก่ามาก
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ สวัสดีครับ
ะ
ป้า เอ้ยโทษที
โอ้
อืม
ครับพี่
นี่
สวัสดีครับ
อยู่มานานไม่นาน
<laughs> แซวเลยแซว
ไม่รู้นะแต่ชวนพี่ผัดคุยว่า
ค่ะ
อยู่หลักปีกี่ปีละสามสิบปียี่สิบปีคือคุยเรื่องอดีตแล้ว
อืม
ใช่
อ่าให้รู้เลยว่าจริงๆแล้ว
อะค่ะ
ผ่านมาหลายน้ำ
แต่ว่าถึงจะถ้าย้อนอดีตไปเขาเป็นหนุ่มแน่นยังไงนะ
ครับ
<laughs> ก็อยู่อย่างนี้
ตอนนี้เขาก็ไม่เปลี่ยนเขาจะเหมือนเดิมเลยอืม
ใช่ ค่ะ
สุภาพบุรุษเสือใบครับ
คือ
อารมณ์ดีด้วย
ใช่เจอทีไรก็จะมีความแข็งแรงกระชุ่มกระชวยแล้วก็หล่อตลอดกาล
ครับ
จ้า
ตลอดนะวันนี้ต้องมาล้วงถามเคล็ดลับ
คือคนเราเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะมุ่งมั่นไปทางที่จะช่วยเหลือสังคมจะดูแล
ค่ะ
ประชาชนที่เดือดร้อนจากอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ที่เราจะไปต้องไปช่วยเขาเนี่ย ร่างกายของของเราเนี่ย ของพวกเรามันต้องแข็งแรง
ค่ะ
ต้องไม่เจ็บ ต้องไม่ป่วย
อืม
ต้องไม่มีโรคอะไรต่างๆ
เราต้องดีก่อน
อ๋อ
เราต้องดีก่อนที่จะดูแลหรือว่าเอาแค่คนใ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 กล้ตัวเราคือ
แม่นะอืม
ครอบครัว อ่าครอบครัวลูกๆของเราอะไรประมาณนี้ต้อง
อืม
อือฮึ
ดูแลเขาก่อน
ค่ะ
เราถึงจะไปดูแลคนอื่น
อืม
แต่ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี่คือร่างกายของเราต้องเปรี้ย
อ
อืม
นะครับ ต้องเปรี้ยเลย
ืม
ค่ะ
สิ่งหนึ่ง
ค่ะ
คือเรื่องเกี่ยวกับมีสามปัจจัย
ค่ะ
ค่ะ
ที่เราจะต้องคือ ต้องมีอยู่อยู่อยู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นประจำเป็นทุนของเรา
เป็นทุนเป็นทุนนะ
นั่นก็คือหนึ่งการรับประทานอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ หลากหลายให้ครบห้าหมู่
อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็การพักผ่อน
ืม อ่านี่สำคัญค่ะ
นะครับอ่าการพักผ่อนนี่สำคัญ แล้วก็การออกกำลังกาย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าคุณผัดไทยนี่จะต้องออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงมากนะครั
จ้า
<laughs> แซวแซวแซว
บ นะครับ
อ๋อจะเอาน้ำหนักลงได้แล้วไงแต่อย่างที่
ค่ะ
ใช่
พี่ไทยบอกนะจะออกกำลังกายยังไงแต่สุขภาพเราจะต้องเหมือนเดิมด้วยไม่ใช่ออกกำลังกายผอมแต่ว่า
โทรมไงโทรมใช่
งอกแงกโทรมๆเนี่ยอ่า
อ๋อผอมแบบป่วยๆก็ไม่
จริง
ป่วยๆไม่ไหว
ไหวใช่
ๆอย่าง
อืม
ค่ะ
ตัวไทยเองเนี่ยไทยอยากไทยอยากจะบอกเลยว่าการที่เราจะมีสุขภาพแข็งแรงหรือว่าดูดีได้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะสามอย่างนี้บางทีไทยเองเนี่ยออกกำลังกายโอเคไทยยอมรับว่าออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
ออกเยอะด้วย
หยอกออกเยอะแต่หนึ่งการพักผ่อนไม่เพียงพอแน่นอน
อ่า
ไม่สมดุลละ
พวกเรานี่จะเรื่องการพักผ่อนจะไม่เพียงพอแล้วก็
รู้กันอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
การรับประทานอาหารอีก
อาจจะไม่ได้ครบห้าหมู่อ๋อ
บางบางวันครบบ้างบางวันอาจจะเกินไปบ้างอะไรประมาณนี้ไม่สมดุล
<laughs> ค่ะ ค่ะ
จ้า
แต่วันนี้นะครับอายุเรามากขึ้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีตัวช่วย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งเลยที่ผมอยากจะขอบคุณคนคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแนะนำสิ่งที่ได้ดีให้ผมได้รู้จักนั่นก็คือคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
อ่า
เขาเห็นตอนนั้นช่วงโควิดกำลังกำลังแรงตั้งแต่เดือนกุมภามีนา
ค่ะ
เห็นเราเดินแจกสตังค์กับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ให้กับตามชุมชนต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามชุมชนทั่วทุกกรุงเทพประมาณที่เราแจกกันหลังโควิดนะครับที่มานี้เราก็ดูประมาณเก้าสิบกว่าชุมชน
ค่ะ อืม
เยอะมาก
เก้าสิบกว่าชุมชน
เยอะจริง
เหนื่อย
ใช่ครับเดินวันหนึ่งแปด
ๆกี่กี่กิโลคะ
ถึงเก้าชั่วโมง
อือหือ
สิบกว่ากิโลสิบเอ็ดบางวันถึงสิบห้ากิ
โอ้โ
แล้วไม่ใช่ที่
โล
ห
สบายด้วยแต่ละที่
ใช่ค่ะ
มุดนู่นมุดนี่เจอ
ก็คือ จ้า
อืม
สิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย ทีนี้เขาก็เลยเห็นว่าพี่ทำงานหนักหน่วงมากเขาก็เลยโทรมาเหมือนกับว่าเจตนาดีว่า
ค่ะ
อืม
อยากจะให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงมันต้องมีตัวช่วย
อืม
ปกป้องเป็นแบบโปรเทคเราให้
ต้องมีภูมิคุ้มกัน
พี่ไทย
ให้มีภูมิคุ้มกัน
อืม
ผัดไทยถามหน่อยตอนแรกที่เขามาบอกพี่ว่าเนี่ยหวังให้พี่ทานเนี่ยพี่รู้สึกยังไง
คือไม่ไม่สนใจเลย
เปิดใจไหม
อืม
ไม่เปิดใจเลยเพราะว่าชีวิตพี่เนี่ยไม่เคยสนใจเรื่องเสริมอาหารอาหารเสริมพวกนี้เ
ค่ะ
อ่าฮะ
พราะว่าหนึ่งเรามั่นใจตัวเองว่าเราออกกำลังกาย
อ่า
ค่ะ
เราทานอาหาร
ร่างกายเราแข็งแรงอ่ะ
ใช่เราแข็งแรงเราคือไม่ต้องการคือไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำไป
ยังไม่ถึงเวลา
อ่า
แต่ทีนี้อายุมันมากไงมีอยู่
เจ็ดสิบแล้วอ่ะปีเนี้ย
โฮ้ย
ใช่ครับ
จะอืม
<laughs>
<laughs> แหมคุณผัดไทย ทีนี้เราก็รู้สึกเอ๊ะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งเราทำงานหนัก กลับไปถึงบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืม
เรานอน
ค่ะ
ต้องตื่นทุกชั่วโมงเป็นไหม
อืม
เป็นแก
ลุกเข้าห้องน้ำหรือว่าอะไร
นอนชั่วโมงหนึ่งตื่นไม่ไม่ได้เข้าห้องน้ำมันตื่นขึ้น
ไม่ ตื่นทำไมก็
ตื่น
มาเอง
ไม่รู้
เฉยๆ
มันตื่นขึ้นมาเอง
อ๋อโอ้ย
ตื่นขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วออมเชื่อว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องเป็นกันนะ
ทีนี้ถามคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยเป็นไหมตื่นไปแล้วนะพี่ไทยนะถาม
ปัญหาคลาสสิก
เออแล้วมานั่งงงๆอ่ะนั่งงงๆเฮ้ยตื่นขึ้นมาทำไมดูนาฬิกาอ้าวเพิ่งตีสาม
ตื่นมาทำไม แล้วก็ไม่หลับแล้วก็ไม่หลับ
แล้วก็นอนต่อมันก็คุ้นคิดอยู่ตลอดว่าเดี๋ยวเราจะตื่นสายมันก็เลยไม่ได้
ค่ะ
อ๋อมัน
พักผ่อนอย่างเต็ม
พะวงละ
กังวลมันกังวล
ที่
อืม
ถูกต้องครับแล้ววัยอย่างเราเนี่ยอ่าผมห้าห้าสิบเก้า
ด้วย ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเก้าปีกลางวันเนี่ยมันเริ่มที่ อยากนอนมาก
มันล้าแล้วนะพี่
อ
ใช่อืยากนอนมากอยากนอนอยากนอน
ม จากปกติกลางวันนี่คือยังคึกคักกระปรี้กระเปร่า
ยังคึกคักอยู่
เฮ้ยพี่ไทยนี่พี่ไทยกำลังจะหกสิบเหรอเนี่ย
ตลอด
ใช่ครับ
เฮ้ยแบบอันนี้เซอร์ไพรส์แล้วนะเพราะเขา
หน้าใสมาก
ไม่เหมือน
ใช
ดูไม่เหมือนไม่คือไม่ใช่คุณลุงอะดูยังไงก็
่ ค่ะ
คือ
ไม่ใช่อะ
นี่แหละครับที่อยู่ตรงหน้าผมถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
นี่คือเคล็ดลับ
อืม
อืม
คุณยิ่งยงว่ายอดบัวงามเขาแนะนำให้ให้รู้จัก
เอางี้เอาตรงๆเลย ทานแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ทานแล้วตอนแรกเลยเนี่ยก็รู้สึกว่าการหลับนอนของเรานอนหลับลึกมากนอนหลับเลยที่แบบว่าคือต้องใช้นาฬิกาปลุก
อืม
ต้องใช้นาฬิกาปลุก
อ๋อ
ถ้าไม่ปลุกคือหลับยาวเลยล่ะอ๋อ
ถึงจะตื่น ใช่หลับยาวหลับลึกมากนี่คือเป็นสิ่งที่ดีมากที่เรารู้สึกชอบ
หลับลึกไง ใช่ มันจะได้พักผ่อนเพียง
ไม่ต้องมาตื่นมา
มันไบรท์
พอ
แบบว่างงๆอะไรประมาณนี้
เนาะ จ้ะ
นะครับก็เลย รับประทานมาหนึ่งเดือนเต็มๆบอกยิ่งยงว่าโอ้โหมันสุดยอดมากเฮ้ยพี่ขอโทษจริงๆรู้อย่างนี้พี่ทานตั้งนานแล้ว
อืม
ครั้งแรกไม่น่าแอนตี้เลยนะอ่า
มันคึก ใช่มันคึกคักมันเฟรชมากตื่นขึ้นมาปุ๊บไม่ต้องนอนพักผ่อนอะไรพักผ่อนอะไรแต่ทีนี้เนี่ยเราไปบอกคุณบินบรรลือฤทธิ์เพราะว่าเราเดินแจกของ
ค่ะ
คนนี้ยิ่งยากใหญ่
ด้วยกัน โอ้โหคนนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับไม่เอาอะไรทั้งสิ้น
<laughs> คนนี้ no no
ใช่ใช่
อย่าอย่ามาไอ้ที่นู่นนี่นั่น
เท่าที่เคยพี่ไทยเล่าให้ฟังนะ ไม่
no no
ไม่ไม่ ไม่
no no
no
แล้วทีนี้เนี่ยมันมีข้อเปรียบเทียบไงระหว่างพี่
ค่ะ
ค่ะ
กับพี่ท็อปเวลาไปแจกของกันปุ๊บสักสามชั่วโมงสองชั่วโมงพี่ท็อปก็ขอพักแล้วเดิน
อ่าฮะ
อ๋อ
ต่อไปไม่ไม่ไหวขอพักดื่มน้ำนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดท็อปพักเดี๋ยวเราแจกต่อเอง
อ
ท็อปไม่ต้องพัก
ื ม
นั่งเลยพี่ก็เดินแจกของร้องพงร้องเพลงถูกนะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงผ่าน
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ยัง
ไปก็ไม่เป็นไร
เลย
entertain ได้ยังอ๋อ
เขาก็ต้องถามว่า
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยไปกินอะไรมา
อื
<laughs> ไปโดนตัวไหนมา
มทำไมดีดอย่างนี้
ไปกินอะไรมา
อื
<laughs> ค่ะ
ม
ตรวจปัสสาวะได้ไหม
จะม่วงไหม
จริงๆก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยยิ่งยงเอาถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีให้ทานนี่กินมาประมาณสักเดือนหนึ่งเต็มๆ
<laughs> ไปโดนตัวไหนมานะ ทานตอนไหนคะ
ค่ะ
ตอนแรก
พี่ไทยทานตอนไหน
ทานก็เช้าเมื่อก่อนนี้เช้าเม็ดเย็นเม็ด
ค่ะ
นะครับหรือว่าก่อนนอนหนึ่งเม็ดวันละสองเม็ด
ทานง่ายด้วยนะ
อ
นะครับ
อืมื
ม
คุณบินเขาก็เปิดใจบอกว่าลองดูแล้วมันจะเหมือนกันเลย สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
อืม
เขาก็ลองทานดูเปิดใจโอ้โหเท่านั้นแหละเดี๋ยวนี้ขาดไม่ได้พอหมดแล้ว ท้ายหมดแล้วนะ
ติดใจละ
จริงจริงๆทุกคนพอ
จริงๆยังไม่หมดหรอกรีบโทรมาบอกก่อน
ทุกคนพอได้รับประทานแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
<laughs> เออมันเห็นผลลัพธ์ชัดเจนเห็นว่าได้รางวัลด้วย
แล้วจริงๆแล้ว ได้รับรางวัลแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะทานเราต้องดูการันตีเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
ต้อง
เอออันนี้
ที่เรา
สำคัญ
สำคัญ
อ่าเพราะว่าสิ่งเราก็ไม่รู้ว่าทานไปแล้วมันจะมีผลกับร่างกายเราหรือไม่
เพราะ ถ้าไม่ดีสิ่งแรกไตพัง
อ่า
ใช่ถูกต้องครับสิ่งแรกเลยนะครับซึ่งเราต้องดูเลยคือโรงงานผลิตก่อน
อืม
อืม
จ้ะ
โรงงานผลิตได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับและ
ค่ะ
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่ดีไปกว่านั้นคือได้รับการรับรองจากประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่า ยู เอส ดี เอ
อือฮึ
ค่ะ
นะครับมีเครื่องหมายฮาลาลชาวไทยมุสลิมสามารถรับประทานได้เลยนะครับ
ทานได้ อืม
อืม
และเมื่อปีที่แล้วครับคุณผู้ชมครับได้รับรางวัลสุดยอดสินค้าขายดีจากงาน เอฟ ไอ Asia สองพันสิบเก้า
ค่ะ
โอ้โหรางวัลเยอะเนาะ
นะครับและก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เยอะจริง
สองพันยี่สิบ นะครับได้รับรางวัลสุดยอดสินค้าขายดีจากวสันต์นะ
ค่ะ
อือฮึ
ครับ
อืม
ล่าสุดไปรับมาเพิ่มอีกสองรางวัลครับ
โอ้โห
อะไรจ๊ะ
Top Brand Awards นะครับปีสองพันยี่สิบ
ค่ะ
แล้วก็ ASEAN Top Quality Award ปี สองพันยี่สิบ ด้วย
รางวัลแน่นๆ
ถ้าเกิดเอารางวัลมาตั้งตรงนี้เนี่ยสูงแบบเยอะบังหน้าด้วย
ไม่พอค่ะ
นี่คุณผู้ชมเมื่อก่อนเขาไม่อ่านหนังสืออย่างนี้นะ
ไม่ไม่ไม่
อ่านลิ้นพันปะปะปะแปะนะนี่เดี๋ยวนี้อ่านหนังสือปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบ
เป็นไง สมองแบบ
บทบทเขาดี
ขนาดยังเช้า
จำได้
เลย
นะ
แม่นเนี่ย
แม่นมากเออเขาเป็นคน
อ่า
นี่ครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนี่
โอ้นะ
เอาพูด
นะครับ
เขา
มาขนาดนี้คุณผู้ชมอยากรู้แล้ววันนี้พี่ไทยมาเองแบบนี้ มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นวันนี้นะครับโอ้โหมาเจอผัดไทยเพื่อนเก่าทั้งทีนะครับมาเจอน้องอ้อมวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
มาฝาก ค่ะ
เอาปากกาเดี๋ยวมาจดเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยแล้วก็รีบโทรสั่งกันเลยนะครับวันนี้นะครับสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีหนึ่งชุดนะครับคุณรับไปห้ากล่องนะครับราคาเพียง
ห้ากล่อง
หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
อืม
เท่านั้น
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นตก กล่องละประมาณสองร้อยบาทแต่
สองร้อยบาท
ค่ะ
ครับรับฟรีทันทีนะครับกาแฟถั่งเช่าอีกหนึ่งถุงมีทั้งหมดห้าซองครับนี่
ได้กาแฟด้วย
อ่าค่ะ
นะครับตรงนี้เลยนะครับกาแฟนะครับแต่พิเศษครับ
ค่ะ
สั่งซื้อสองชุดนะครับรับฟรีนะครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี เพิ่มอีกสองกล่องนะครับ
โ
อ๋อ
คุ้มสุดๆครับรับไปถึงสิบสองกล่องใน
ห
สิบสอง
ราคาเพียง สองพันบาทเท่านั้นนะครับ
สองพันบาท อืม
แนะนำนะ
แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเราจำกัดสิทธิ์ในการสั่งซื้อคนละไม่เกินสองชุดครับแต่เราไม่จำกัดสายนะครับผม
ค่ะ โทรมาได้เรื่อย
สนใจโทรเลยนะครับโทรเลยนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปดแปด หรือ ไลน์ at แอล พี แปดแปด ครับผม
อ่ะอีกสักครั้งอีกสักครั้งอีกสักครั้ง
อะไรนะครับ อีกสักครั้งแต่ตอนนี้อยากจะแนะนำก่อนนะครับว่าสมมติว่าคุณผัดไทยไม่อยากจะสั่งหนึ่งชุดห้ากล่อง
ค่ะ ค่ะ
แต่เรามีชุดทดลองให้ครับอ่า
อยากลองใช
อ่าค่ะ
มี่ชุดทดลองครับหนึ่งกล่องราคาเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับสามร้อยบาทนะครับถ้าสนใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ at แอล พี แปดแปด ครับผม
อ๋อพี่ไทยทานมานานแค่ไหนแล้วคะสำหรับตัวนี้
อ๋อ
ตอนนี้ประมาณห้าเดือนได้แล้วครับ
อืมอ่ะเรียกว่าครึ่ง
อืม
ตอนห้าเดือนนี้แบบโอ้โหสบายนี่นี่มั่นใจมากมีภัยพิบัติเกิดอะไรขึ้นที่ไหนปุ๊บฟุบไปได้ทันทีแข็งแรงจริงๆ
ปีแล้วล่ะ จะให้ดีอย่าให้มีเลยดีกว่า
<laughs> ใช่ครับ
มิ้นก็จะเข้าหอได้เข้าหอไปช่วยแล้วคนเนี้ยอืม
<laughs> นะคะ ค่ะ เอาจริงๆนะเขาเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงๆนะเพราะว่ามีภัยพิบัติอะไรต่างๆก็ต้องคิดถึงเขาและพลังดีไม่มีตกแบบนี้เขามีตัวช่วยดีๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือตอนนี้เนี่ยคุณยิ่งยงไม่ใช่จะบอกเฉพาะไทยกับท็อปนะครับที่รับประทาน
ค่ะ
จะถามนี่แหละว่ามีใครเขาทานบ้าง
มีเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม
ในกลุ่มศิลปินวงการบันเทิงต่างๆมายอมรับมาเปิดใจที่จะทานถั่งเช่าแล้วนะครับเยอะแยะ
ค่ะ
ค่ะ
มากมายไม่ว่าจะเป็นคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณคุณหม่ำคุณไฮอาภาพรคุณวิลลี่มังอินทอชนะครับคุณเสนาหอยนะครับแม่เทอรี่ดูอ่าพี่เทอรี่นะครูสลา
อืม อืม
อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
เยอะแยะเลยเนาะ
เยอะมากนะครับ
มากันแทบจะทั้งวงการแล้วดีกว่านะคะดูจากรูปเนี่ย
และศิลปินที่พี่ไปเจอตามที่โควิดที่เราไปแจกสตังค์ไม่ได้เป็นคุณรักชาติสิริชัย
ค่ะ
ที่เขาเจ้าของเสียงเพลงใช่ที่ของเสียงเพลงปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนอ่าแล้วก็
อืมที่เราไปใช่ที่พี่ไปช่วย กลอนจะข่าวมุงนอนอืม
คุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์
จ้ะ
แสงสุรีรุ่งโรจน์ที่เราไปช่วยเขานะรับประทานถั่งเช่าโลกสุขภาพร่างกายแข็งแรงกลับมา
ก็ได้ข่าวว่าพี่เอาไปแจกด้วยใช่ไหม
เอาไปแจกด้วยดีใจมาก
โอ้ยพี่ให้สุขภาพคนนี่สุดๆเลยเนาะ
ใช่ถูกต้องครับอ่ะโปรโมชั่นอีกสักครั้งนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
ค่ะ
บี หนึ่งชุดนะครับคุณรับไปห้ากล่องนะครับราคาเพียง
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับรับฟรีทันทีนะครับกาแฟถั่งเช่าหนึ่งถุงมีทั้งหมดห้าซองด้วยกันนะครับแต่พิเศษครับสั่งซื้อสองชุดนะครับสั่งซื้อสองชุดนะครับรับฟรีนะครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
อืม ค่ะ
บี เพิ่มอีกสองกล่องนะครับคุ้มสุดๆนะครับได้สิบสองกล่องในราคาเพียง
สองกล่อง
สองพันบาท
สองพันบาท
อ
เท่านั้นนะครับ
เท่านั้นนะ
ืม
จำกัดสิทธิ์ในการสั่งซื้อนะครับคนละไม่เกินสองชุดแต่เราไม่จำกัดสายนะครับถ้าสนใจโทรเลยนะครับ
สองชุด ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ at แอล พี แปดแปด ครับผม
ค่ะไม่ทันก็ถ่ายรูปหน้าจอเลยนะ
ค่ะ
ถูกต้องครับมีชุดทดลองด้วย
หยิบ อืมทดลอง
ชุดทดลองหนึ่งกล่องนะครับราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
สนใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ at แอล พี แปดแปด ครับผม
โอ้โหทำไมสมองมันคล่องปุ๊บปั๊บ
แต่เดี๋ยว
อ๋อ
ปุ๊บปั๊บ
นี้นะครับสมมุติว่า
เอาแล้วโชว์โชว์
ลืมลืม
ทานมา
โชว์
ลืม
ตอนเช้า
โชว์
ค่ะ
ทุกวันทานตอนเช้าทุกวันแต่นี้รีบเร่งไงรีบเร่งเฮ้ยตื่นสายตื่นสายทำไงดีไม่ได้ทานมาลืมทานมา
ค่ะ อืมอืม
ร้านสะดวกซื้อได้เลยครับ เซเว่น
อืม
อีเลฟเว่นตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับที่
เซเว่น
เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับสี่แคปซูลนะครับสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นครับสะดวกสบายมากนะครับ
โอ้โหสะดวกมาก
ถั่งเช่ายิ่งยงนะครับการันตีด้วยยอดด้วยยอดขายกว่าสี่ล้านกล่องแล้ว
อืม
สี่ล้านแล้ว
อ่า
สี่ล้าน
สี่
อาทิตย์
กล่องแล้วครับ
ล้าน
ก่อนมาสามล้านอาทิตย์นี้มาสี่ล้าน
สี่ล้าน
สี่ล้านแล้วครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่า
แล้วนะคะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยรับประทานแล้วได้ผลไงได้ผลเขาก็
ค่ะ อ
อืม
บอืกต่อบอกต่อบอกต่อ
ม
หรือว่าคนในครอบครัวพี่ป้าน้าอาต่างๆเขาก็ซื้อแจกกัน
อา
คือได้สุขภาพที่ดีราคานี่ หยิบต้องได้เลย
ใช
โอ้โห
เพราะมันว่ากล่องนึงราคาร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะ
่
พี่
ครับ
ค่ะ
นี่บ้าพลังดีจริง
ใช่ครับถั่งเช่ายิ่งยงนะครับยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคาครับ
ๆโอ้
โอ้โฮ
ผ
ย
สุดยอดไปเลยค่ะวันนี้
ม
โอ้นางบ้าพลังดีมากขอให้พี่เป็นคนแข็งแรงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
นะคะ ใช่
ขอบคุณครับ
นะ พี่เป็นขวัญใจของทุกคนจริงๆแล้วพี่ก็แบบว่า
ใช่ค่ะ
พวกเราในวงการเรียกเขาว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
อะไรนะเทวดาของน้องเขาเรียกกันอย่างนี้จริงๆอยากให้แข็งแรงแบบนี้ตลอดไป
เอ๊ยเฮ้ยจริงๆเขาเหมือนเทวดามาโปรด ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อยู่เป็นมิ่งขวัญทุกคนนะพี่นะ
ขอบคุณครับ
จะได้มีแรงเรื่อยๆเยอะๆ
จ้า มีแรง
มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทย
ค่ะ
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
นะคะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยสั่งโทรสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับร่างกายสุขภาพจะได้แข็งแรงครับผม
<laughs> เนี่ยแหละค่ะอ่ะ ฝากไว้อย่างนี้นะคะพี่ไทยวันนี้ทางรายการของเราต้องขอบคุณพี่ไทยมากๆเลยนะคะ ให้
ครับสวัสดีครับน้องอ้อมครับสวัสดีครับ
ให้เกียรติกับทางรายการของเราค่ะ